คลิปนี้ก็จะฝากถึงนะ ไอ้ขี้คุก ไอ้สมเพศจังไรจังนะคะ ขี้คุกเมืองโอ่งนะคะ แล้วก็ นางลมพัดลมเพนะคะ จัดเต็มนะคะ เมืองลุ่มแม่น้ำเค็มนะคะ แล้วก็นางหน้าเหี่ยวนะคะนางมโหรีหน้าเหี่ยวนะ นอรวนะคะนอรวโอ้ประเทศอะไรวะ บินข้ามน้ำข้ามทะเลมานะคะ อยากจะเป็นโจทย์เขานะอีนางมโหรีนะคะอีนางมโหรีหน้าเหี่ยวเนี่ยหรือหญิงดอกแคนเนี่ย หรือแม่หญิงห่างนะคะห่างสีนะคะล่องฟันหรือล่อง โอ้โห ไหลเยิ้มจะมานั่งหนีบทำเป็นตอรอตอแรนะคะ แล้วก็ถึงแม่นางจันสอยหอยเหม็นด้วยนะคะโอ้ยแก๊งนี้นะคะ โอ้โห เป็นไงคะตอนนี้ นะ ไอ้สมเพศจังไรจังนี่ก็โอ้โห ไอ้อ้วนหนังหน้าอย่างกับควาย โอ้โห จะมาเต้นแข่งกับจิกตีไม่ดูสารรูปสารร่างตัวเองเลยนะ นะ มากับ FC มันก็มากินขนมปังแลบลิ้นกันแต่เช้าเลยกาแฟดำนะคะ สำหรับนักข่าวสาว ส่วนอีสันสติกเซียมก็เหมือนกันนะคะอู้ตอนนี้อิจฉาตาร้อนจิกตี <coughs> อิจฉาตาร้อนพลังรักนะคะ ที่จิกตีเอาสันดานพวกมันมาแชร์นะคะ FC มาฟังนะคะ แก๊งนี้นะคะเดรัจฉานนะลงทุนกันนะคะ ให้อีชนีนะไล่ฟ้องพระฟ้องเจ๊อึ่งนะคะ ผลสุดท้ายแพ้หมด รวมทั้งไอ้กระเทียมเทยด้วยคือแก๊งเดียวกันนะคะ พลังรักขาไอ้พวกนี้นะตอนนี้กำลังอิจฉาจิกตีที่เป็นแม่ค้าสวย เป็นนักข่าวน่ารักนะคะ แล้วก็แบบว่ามีแต่เรื่องจริงมานำเสนอนะคะ รวมทั้งป๋า84ด้วยนะคะโอ้โหเป็นไงตอนนี้ ไอ้กระเทียมเทยแล้วก็ไอ้พ่อค้าตือหวนก็ จ่อยกันไปค่ะนะ84ไร่ไม่กล้าพูดถึงอีกเลยเพราะอะไรลูกน้องป๋าเนี่ยตอนนี้ได้ข่าวว่าจะไปดูที่แถวบั้งไฟยโสธรนะอยากได้ลูกหมาไปบูชายันว่างั้นเอาลูกหมาดีกว่าปากดีนักนะเที่ยวละลาน บูรี่ลูกคนนู้นคนนี้นะคะ รวมนางอ่างนางดอกแครหรือว่านางมโหรีหน้าเหี่ยวนะคะ ก็พอกันกับพวกนี้นะคะ ก็เรียกว่าหมาหลายลางนะคะ เมื่อก่อนนะคะก็โอ้ยมาแบบว่าให้กำลังใจนะคะ ผู้เด็กหญิงกล้วยนะคะ แต่หลังจากนั้นนะจะมาเสี้ยมจะมาโอ้ยไม่ได้ดั่งใจเด็กหญิงกล้วยไม่อยู่ในโอวาทก็หาเรื่องใส่ร้ายเขานะคะ พวกนี้สารเลวมีคดีติดตัวทั้งนั้นเลย ไอ้สมเพศจังไรจังนี่ก็คดียาเสพติดค่ะ ทั้งค้าทั้งเสพนะคะ เข้าไปอยู่บ้านใหญ่อะ เข้าไปอยู่คุกอะไรไอ้นี่ติดคุกนาน แล้วแอบอ้างโอ้ยอยากเป็นผู้หลักพ่อแม่มันนะคะโอ้ยกระจังไรนะแม่มันก็ไม่ค้าข้าวแกงในซอยอะไรวะ นะยืนนำกับข้าวจนโก่งขาโก่งนี่ต้องแบกข้าวถังใหญ่ๆส่วนลูกชายก็วิ่งส่งยาตามซอยจนโดนจับได้นะคะไปติดคุกกัน10 กว่าปีพอออกมานี่โง่โง่ค่ะ หมอยขึ้นหน้านะคะตัวนี่อ้วนอย่างกับหมีควายนะจะได้กินอะไรหน่อยนิดนึงพันธุ์เดียวกันกับไอ้กระเทียมเลยนะคะไอ้เทียมแขะเนี่ยจะกินอะไรนิดหน่อยที่แบบว่าโอ้ยเหมือนจะมีราคาสักนิดนึงมากกว่าตาขมจะมาโชว์นะคะโง่โง่อย่างควายไม่รู้เรื่องเลยเลยเพราะว่าไปอยู่ในนั้นนะโง่มากโอ้การศึกษาก็ไม่มีนะคะและแถมมีคดียาเสพติดติดตัวไปทำงานอะไรก็ไม่ได้ก็ได้เปิดซ่องขึ้นมาเล็กๆน้อยๆร่วมกันกับอีแก๊งอี เมียเช่านี่นะคะอีลมพัดลมเพจัดเต็มนี่ค่ะที่ลุ่มแม่น้ำเค็มนะคะซึ่งเริ่มจากการมาเป็น ผู้ช่วยของอีมโหรีหน้าเหี่ยวนะคะอีมโหรีหน้าเหี่ยวก็เป็นโจทย์นะคะโจทย์ฟ้องเอ้ยเด็กชายเฉาก๊วยเป็นไงคะบินไปบินมาสามรอบนะคะหมดค่าตั๋วค่าอะไรไปเท่าไหร่เรียกเขา 4-5 แสนตอนสุดท้ายนะคะโอ้ยเด็กชายเฉาก๊วยนะคะท่านเปาบอกให้ต่างคนต่างขอโทษกันยกฟ้องค่ะเลขคดีก็ไม่มีเด็กชายเฉาก๊วยเลขคดีก็ไม่มีนะคะแถมเสียแค่ 7,000 ค่ะอีนางหน้าเหี่ยวนะคะอีนางมโหรีหน้าเหี่ยวเนี่ยโอ้ยหน้าดำคำเครียดกว่าเดิมหวังว่าจะเอาเงินไปทำหลีแพรให้ลูกให้ไม่ให้ตัวเองนะคะแล้วก็จะรักษาหน้าเหี่ยวๆนะคะผลสุดท้าย 7,000 น้ำตานองแกล้งทำเป็นลืมไปเลยนะคะ ส่วนอีลมพัดลมเพนี่ก็เมียเช่าเมียต่างด้าวนะคะที่เมียหลวงเขาทิ้งไอ้แก่กะโหลกกะลานี่ป่วยกินเงินรัฐบาลกินเงินคนพิการนะคะจากเอธิโอเปียนะคะ ก็
คอยละบ่แม่นผู้ใดเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านนี้ล่ะค่ะเป็นเมียผู้นำหมู่บ้านต้องสร้างผลงานด้านพัฒนาวันนี้ผู้ใหญ่ไม่มาวันนี้ผู้ใหญ่ไม่มาอีฉันละค่ะมาเป็นตัวแทนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ฉันเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านก็ฉันมีงานสำคัญในหมู่บ้านฉันแลนออกหน้าผู้ใหญ่บ้านทำแทนออกหน้าผู้ใหญ่บ้านทำแทนมันจะเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านมันจะเป็นเมียผู้ใหญ่บ้าน เฮ้เฮ้ มีงานน้อยงานกลางงานใหญ่งานใหญ่งานใหญ่เกินหาแต่เด้อผู้ใหญ่บ้านบ่เห็นหน้าอยู่ใส่บอกก็ได้ผู้ใหญ่ติดงานเลยให้ฉันนี่แหละเด้อมาแทนเปิดงานวันนี้หวัดดีพี่น้องทั้งหลายหวัดดีพี่น้องทั้งหลายปู่ย่าตายายไอ้น้องเอาอาวันนี้ฉันขึ้นมาวันนี้ฉันขึ้นมาคือว่าเป็นเมียผู้ใหญ่มาแทนผู้ใหญ่บ้านเพิ่นดอกมาบอกแต่ลูกแต่หลานอย่ากวนเด้อแถวหน้าหาดอย่ากวนเด้อแถวหน้าหาดเมียผู้ใหญ่บ้านจองไว้ก่อนหมู่หากไผ่แล้วฟังคำฉัน หากฉันแล้วฟังคำไว้เดี๋ยวเมียผู้ใหญ่จับแล้วน่าดูวันนี้ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่วันนี้ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่ไม่อยากลองดูกับเมียผู้ใหญ่ไม่อยากลองดูกับเมียผู้ใหญ่ โจเอาไว้พิธีการงานเปิดบัดนี้เด้อนี่เด้อนี่เด้อบัดนี้เด้อนี่เด้อนี่เด้อเมียผู้ใหญ่บ้านลงหันต่อลำเสียงตึงต่ำกองเศษพระตีมโหรีมันแรงหนึ่งเพลงดังกองเสียงกองละมากองเขาหูเชะเสียงลำละมากองเขาหูเชะฟังดูละมันอยู่เอาใจเมียผู้ใหญ่ละอดไว้บ่ฟังจอนเสียละขึ้นสีกังจังจอนเสียละขึ้นสีกังจังพยอยากดังแล้วเจอกันนานจะจันละมาเด้อจะเจอ จะจันละมาเด้อจะเจอเมียผู้ใหญ่เจอตำลูกตำหลานวันนี้น่าชื่นตาบานวันนี้น่าชื่นตาบานพอได้ผลงานเต้นพ่อผู้ใหญ่พอได้ผลงานเต้นพ่อผู้ใหญ่ จังได้ละจังเดก็ได้จังได้ละจังเดก็ได้ไปตกลงอยากคงอยากแก้วอยากปันแก้วเมียผู้ใหญ่บ้านอันนี้ฟรีสไตล์มาเต้นมาลูกมันมาเต้นนี่เป็นผลงานเมียผู้ใหญ่บ้านนี่คือผลงาน เมียผู้ใหญ่บ้านเลย ลองบังโลดลองบังโลด ลองดูกับเมียผู้ใหญ่เถอะ อย่าบอกผัวเฮาเด้อ อย่าบอกพ่อผู้ใหญ่เด้อ ร้อยเต้นหน้าห้านได้ไหมเนี่ยอย่าบอกผัวเฮาเด้อที่เจอเอาอยู่นี่เรื่องมันคักอีหลีมามองนี่มีนักร้องห้องแต่งถือใจต้องเสื่อมอะไรไปคลองให้ปวดในสมองได้เห็นนักร้องรูปหล่อ ปิดบังให้แน่เด้อที่เจอเฮากินเหล้า ย้ำในอกอังเอาขอเอาเหล้าให้ลองคอเพราะใครความกลมที่